สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กันในเว็บ69นะครับซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับเอียก็จะมาแนะนำในส่วนของเครดิตฟรีของเว็บตัวนี้นะครับในส่วนของตอนนี้นะครับเว็บตัวนี้ก็มีในส่วนของกิจกรรมนะครับแจกเครดิตฟรีให้กับสมาชิกใหม่ทุกคนนะครับคนละ 50นะครับและสามารถถอนได้สูงสุดคนละ 200นะครับสำหรับใครที่อยากจะรับในส่วนของเครดิตฟรีนะครับฟังให้ดีเลยนะครับ 1. ให้ทุกคนนะครับกดไลค์ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ 2. กดติดตาม 3. คอมเมนต์คำว่าแจกจริงนะครับ 4. ให้ทุกคนแคปในส่วนของหน้าจอให้แอดมินนะครับหลังจากนั้นก็ แคปในส่วนของหน้าจอให้แอดมินนะครับทุกคนจะรับในส่วนของเครดิตฟรีคนละ 50 บาท และสามารถถอนได้คนละ 200 นะครับสำหรับใครที่อยากรับเครดิตฟรีตรงนี้ตามขั้นตอนที่เฮียบอกนะครับ 1 ก็คือกดไลค์ 2 กดติดตาม 3 คอมเมนต์และ 4 แคปหน้าจอให้แอดมินนะครับหากตามครบขั้นตอนนะครับก็สามารถรับในส่วนของเครดิตฟรี 50 ถอนได้ 200 บาทเลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่สามารถฝากถอน auto นะครับไม่ต้องผ่านในส่วนของเอเจนต์นะครับมีบริการฝากถอนผ่าน TrueMoney Wallet นะครับใครที่ไม่มีในส่วนของบัญชีธนาคารเว็บไซต์ตัวนี้นะครับตอบโจทย์อย่างแน่นอน ในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับวันนี้เอียจะมาแนะนำในส่วนของโปรโมชั่นสมาชิกใหม่รับโบนัส 300%นะครับฝาก 100 รับ 400 ฝาก 300 รับ 1,200 ฝาก 500 รับไปเลย 2,000 ฝาก 1,000 รับไปเลยนะครับ 4,000 ในส่วนของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ ค่ายสล็อต PG นะครับในส่วนของเว็บตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ปลอดภัยและมั่นคงมีผู้เล่นมากกว่า 1 ล้านคน ใครที่อยากรับเครดิตฟรีอย่าลืมทำตามขั้นตอน 1 กดไลค์ 2 ติดตาม 3 คอมเมนต์ 4 แคปหน้าจอให้แอดมินนะครับในส่วนของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็อย่างที่เฮียบอกนะครับจะมีตั้งแต่ในส่วนของเกมสล็อตยิงปลาเกมไพ่และอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสาวกเกมไหนนะครับเฮียรับประกันได้เลยเว็บตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ก็เฮียก็ต้องขอย้ำนะครับในส่วนของโปรโมชั่นใครที่อยากรับในส่วนของโปรโมชั่นสมาชิกใหม่ รับโบนัส 300%ฝาก 100 รับ 400 ฝาก 300 รับ 1,200 ฝาก 500 รับ 2,000 ฝาก 1,000 รับ 4,000 สามารถติดต่อรับได้ที่แอดมินนะครับในส่วนของโปรโมชั่นทุกโปรติดต่อรับได้ที่แอดมินใครที่อยากรับเครดิตฟรีติดต่อแอดมินได้เลย แต่อย่าลืมทุกคนนะครับต้องกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์และแคปในส่วนของหน้าจอให้แอดมินเพื่อที่จะทำการขอรับในส่วนของเครดิตฟรีนะครับก็ในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับมีเกมให้เลือกเล่นครบจบอย่างแน่นอนนะครับใครที่ ไม่มีในส่วนของบัญชีธนาคารในเว็บตัวนี้ก็มีในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับฝากถอน auto ไม่ต้องผ่านในส่วนของเอเจนต์นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้เฮียก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ใครที่ได้รับอย่าลืมกดแชร์สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า